วิว วรรณรทสวยดุจเทพปั้นโชว์หน้าสดหลังออกกำลังกายเป๊ะเวอร์ทุกรูขุมขนทำเอาแฟนคลับแฟนละครรวมไปถึงชาวเน็ตทั้งอึ้งทั้งทึ่งกันน่าดูสำหรับภาพถ่ายล่าสุดของนางเอกซุปตาร์วิว วรรณรทสนธิชัย ที่เจ้าตัวโพสต์ลงบนอินสตาแกรม @วิววรรณรทโดยภาพดังกล่าวที่วิว วรรณรทได้นำมาแชร์นั้น เป็นตอนที่เธอเซลฟี่หลังออกกำลังกายเรียกเหงื่ออยู่ภายในบ้าน พร้อมกับแนบแคปชั่นว่า ไปเถอะไปไปซะไปให้ไกลๆ #ไล่โควิด #HomeWorkout ซึ่งงานนี้ไม่เพียงแต่แฟนๆ จะโฟกัสไปที่คอนเทนต์สายเฮลตี้ของนางเอกคนโปรดเท่านั้น แต่หลายๆ คอมเมนต์ที่เขียนส่งเข้ามาก็ยังพุ่งตรงไปที่ความสวยของเจ้าตัวหนักมากไม่แพ้กัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าสดที่ถึงแม้จะอาบไปด้วยเหงื่อ แต่ก็ยังคงไว้ซึ่งความสวยแบบเป๊ะๆ จนเพื่อนสาวคนสนิทอย่างแอริน สิริพรยุคตทัศน์ต้องเข้ามายิงคำถามใส่รัวๆเลยว่าทำไมเหงื่อท่วมแล้วสวยขนาดนี้ตอบ ตอบมา เล่นเอาแฟนคลับฮาท้องแข็งกันเลยทีเดียว ขอขอบคุณภาพวิว วรรณรทแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ